เมืองไทยของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนก็มีน้ำใจในทุกๆที่ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้ผมช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าปื๊ดครับ แม่เอาไข่พะโล้มาฝากครับ
ขอบใจจ้ะรอแป๊บนึงนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สุขัง พลัง
แต่คงน่าเสียดายนะครับ ถ้าสิ่งสวยงามเหล่านี้ต้องจางหายไปจากประเทศของเรา
มาช่วยกันทำให้เมืองไทยน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับ